สวัสดีครับ พบกับลุงผมยาวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้ลุงผมยาวจะมา ผ่าเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave นะครับ ผ่าเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นี้ ถ้าเผื่อไปถามช่าง ว่าเอาเท่าไหร่ ช่างก็คงจะบอกว่า น่าจะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทถึงไม่เกิน 4,000 บาท ซึ่งเป็นที่ตกอกตกใจเหมือนกันสำหรับ ผู้ที่มีสตางค์น้อย ทีนี้ อยากจะบอกว่า ถ้าเผื่อเรานำรถไปจอด ที่ร้านช่าง ช่างเขาก็ตีเหมารวมทั้งหมด ทั้งค่าถอดค่าปลดสายไฟค่าปลดโซ่ปลดสิ่งพัฒนาการจากเครื่องต่างๆนี้ ปลดออกหมดทุกอย่าง แล้วก็ยกเครื่องมาตั้งไว้ ในลักษณะ นี้ แล้วจึงจะทำการผ่า ตอนนี้ผ่าออกมาแล้วเนี่ย เมื่อช่างเปลี่ยนอารมณ์อะไหล่ภายในภายนอกเสร็จเรียบร้อยซีลประเก็น อะไรต่างๆที่เสียหาย เขาก็จะประกอบกลับเข้า แล้วนำกลับเข้าไปติดตั้ง อย่างที่เดิม แล้วทำเครื่องติดรถสามารถใช้งานได้อย่าง ปกติ นั่นคือราคาเหมารวม น่าจะไม่เกิน 4,000 บาท 3,000 กว่าบาท ทีนี้ถ้าไม่มีสตางค์ ทำไงล่ะครับ ทำอย่างลุงผมยาวเลย เราก็ทำเหมือนช่าง ปลด เครื่องออกมาจาก ตัวถังรถ เอามาตั้งเอาไว้ถ้าเผื่อว่าจำเป็นต้องผ่าเครื่อง นะฮะ ตอนนี้ผ่าเครื่องเนี่ยเราต้องมาดูว่า เราผ่าเพื่อที่จะแก้ไขอะไร ถ้า เป็นกับ ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นก้านสูบนะฮะข้อเหวี่ยงตับเป็ด หรือ ชาร์ปละลายอะไรก็แล้วแต่ ก็จำเป็นต้องผ่าเครื่อง ถ้าลักษณะดังนั้น ก็จะต้องผ่าออกทั้งสองซี่ เพราะเครื่องจะมีสองซี่ประกบเข้ากัน แล้วก็ยึดด้วยน็อต เมื่อเอาสองซี่ออกไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นข้างในว่ามันมีอะไรบ้างลูกปืนก้านสูบ แล้วก็ เฟืองข้อเหวี่ยง ต่างๆ ที่เสียหายลูกปืนแตก ก็ต้องผ่า ข้อเหวี่ยงชาร์ปละลายก็ต้องผ่า แต่ในกรณีนี้ ในกรณีนี้ ตัวแท้งของเครื่องเนี่ย เกลียวถ่ายน้ำมันเครื่อง เสียรั่วซึม จะนำไปทำอย่างนี้เลยไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องผ่าเช่นกัน เพราะฉะนั้นการผ่าเครื่อง ไม่ใช่เรื่อง ยากอะไรนะเพียงแต่ถอดน็อตออกแล้วก็แยกชิ้นส่วนออกเท่านั้นเอง นี่คือคำว่าผ่าเครื่อง แต่ถ้าฟังกันโดยผิวเผินแล้วจะน่าตกใจว่าโอ้โหผ่าเครื่องนี้น่าจะหลายตังค์ ถ้าหลายตังค์นั้นเป็นราคาเบ็ดเสร็จที่เขาช่างเขาเหมารวมมา คิดกับเรา ครับเดี๋ยววันนี้ ลุงผมยาวจะ ทำการถอดเครื่อง แล้วก็ผ่าเครื่อง ออกมาเพื่อที่จะเอา ส่วนหนึ่ง ออกไปทำที่ร้านข้างนอกเพราะว่าเราไม่สามารถมีเครื่องมือทำได้เองครับ อันดับแรกๆเลยก็ต้องถอด ปลดน็อต ที่อยู่รอบๆนี้ ออกให้หมดแล้วก็ถอดฝาออกทีละข้างนะครับ
ก็ไอ้นี่แหละที่ว่า
ทำแบบ คนไม่มีสตังค์นะครับ ต้องทำเองแล้วก็นำบางส่วนนี้ไปให้ช่างเขาทำอีกทีนึง จาก 3-4 พันก็คงจะเหลือไม่กี่ร้อยนะครับ ใครก็สามารถทำได้
แล้ว มันมีแผ่น
อย่างน้อยก็เซฟ ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ ถ้าเราไม่มีเงินนะครับถ้ามีเงินก็ไปให้ช่างเขาทำทีเดียวจบเลย แต่ถ้าไม่มีเงินก็คงจะ ต้องใช้ลักษณะนี้แน่นอน ตอนนี้เรากำลังถอดน็อต ฝาครอบตัวนี้ออก
มาดูทุกวัน
เพื่อที่จะ เข้าไปหาแท้งตัวแท้ง แล้วก็ถอดตัวแท้งออกมาทำครับ ในกรณีนี้บางครั้งอาจจะไม่ต้องไปถอดซี่นู้นก็ได้
เข้ามาในที่นอนหนู
เพราะว่ารูเกลียวของแท้งนี่มันจะอยู่ทางด้านนี้
แดงที่นอนหนูแหละ
นะ จะอยู่ทางด้านนี้ เราถอดซีกที่มีรูเกลียวไปทำก็จบ เพราะเราไม่ได้ลูกปืนแตกเราไม่ได้ชาร์จละลายเราไม่ได้ก้านสุก
ว่าเอา
ไม่จำเป็นต้องถอดหมด ถ้ามีความจำน็อตได้ไว้ก็จะดีนะ เพราะเวลาใส่กลับเข้าไปจะได้ไม่ผิด แต่ก็มันก็จะเป็น ข้อจำกัดเฉพาะตัวนะ ถ้าอันไหนยาวเกินไปมันก็คงไม่ลงอันไหนสั้นเกินไปก็คงไม่ถึง นะครับ ครับทีนี้เราก็ถอด น็อตที่ยึด ระหว่าง ตัวแท้ง กับ ยึดระหว่างฝา
เอาอะไรไปนะ
หมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือทดลองดูว่า เขาจะออกได้ไหม ออกแล้วครับหลุดแล้ว ผ่าเครื่องครับ ง่ายนิดเดียวครับไม่ได้ยากอะไรเลย ผ่าเครื่องคือการปลดน็อตออกเท่านั้นเอง นี่ครับ ออกมาแล้วครับ ฝาแต่ต้องจำไว้เลยนะอะไรอยู่ยังไง นะครับต้องจำด้วย ถ้าไม่จำก็ จะยุ่งยากนิดหน่อย นะครับ อะไรอยู่ยังไงต้องจำด้วย ตอนนี้ก็จะมาถึงชุดคลัตช์
นัดก็บอกว่าให้หนูถามเขาด้วยว่ามีแท่ง
ถ้าเราไม่ถอดชุดคลัตช์ เราก็คงจะเอาแท้งไปทำไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องถอดชุดคลัตช์
ให้หนูถามว่ามีแท่งเจลแถมไหม
พบเห็นอะไรแตกหักอีกทั้งหาก เฟือง
มันให้หนูถามว่ามีแท่งเจลแถมไหม
พบเจอเฟืองแตกหัก
ก็เลยบอกแม่มันจะเอาแท่งเจลด้วย
ไม่ทราบเฟืองตัวไหน
อืม
คงจะ
ก็ไม่แถมก็ต้องถามมันว่าแถม
เป็นเรื่องที่ยาวพอสมควรและงานนี้
ในช่อง31อ่ะ ทางเดิน
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องพิจารณานะครับ ว่าท่านจะเริ่มต้น จากตรงไหนก่อนยังไงอย่างไร
โอ้ก็ล่ะ แต่ถ้านี้มาเช็ดป่ะ
ในฐานะที่
เช็ดสิเดี๋ยวเหนียว
เราไม่ใช่ช่าง ถ้าช่างเขาก็คงจะถอดปึ๊บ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 เสร็จ ถ้าเราถอดเองก็ต้องระวังนิดหน่อย เดี๋ยวจะเริ่มถอด ชุด คลัตช์นี้ออก แล้วถึงจะเอา ตัวแทงออกได้ นะฮะ นี่ครับ พาออกมาแล้วก็จะเจอ <laughs> ของพวกนี้ นะ ทีนี้ เราจะเอาแท้งตัวเนี้ย ที่ ถ่ายน้ำมันเครื่อง นะที่ถ่ายน้ำมันเครื่อง มันรั่วซึมเกลียว ปลดถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ต้องเอาไปทำเอาไปซับเกลียวใหม่ เพราะงั้นก็จำเป็นจะต้อง แยกสองส่วนนี้ออกจากกัน แยกสองส่วนนี้ออกจากกัน เพื่อที่จะ สามารถนำไปยังร้านได้ ชุด ปั่นไฟ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ สองซี่ประกบกันอยู่เนี่ย แน่นมากนะ ตอนนี้ถึงขั้นคำว่าผ่าแล้วนะครับ ผ่าสองซี่นี้ออก ผ่าสองซี่นี้ออกจากกัน เราก็จะเห็นข้างใน นะ เห็นข้างในเห็นถึง ระบบ ก้านสูบ นะตับเป็ดชับ หรือว่าข้อเหวี่ยงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เราก็จะเห็นข้างใน ตอนนี้การที่จะเอาออกต้องระวังอย่างมาก ถ้าเราไม่มีความชำนาญเหมือนช่างเขา ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป จะ ทำแบบ เร็วๆไม่ได้ ตอนนี้ยังเอาอันนี้ออกไม่ได้อยู่ มันแน่นมาก ซึ่งไม่มีตัวดูด ไม่ทราบตัวดูด เก็บเอาไว้ที่ไหนแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาตัวดูดก่อน ถ้าไม่มีตัวดูดคงจะเอาออกไม่ได้อย่างแน่นอน โชคดีครับ ตัวดูดที่เก็บเอาไว้นานแสนนาน ยังอยู่ ก็เลยทำให้งานง่ายขึ้นมาอีกหน่อย นะฮะ เมื่อไขตัวในเข้าไปได้แล้ว เราก็เอาตัวนอกเนี่ย มันจะเป็นเดือยเข้าไปยัน ซึ่งจะดึง อันนี้ออกมา แต่ว่าต้องค่อยๆนะครับ ละมุนละม่อมหน่อย อย่าใช้ความรุนแรงมาก เดี๋ยวมันจะเจ๊งซะก่อน
ใช้น้อยใช้มากเราไม่รู้ ใช้น้อยใช้มากมึงก็ไม่รู้
นี่ครับ
แต่บางทีไม่อยากต้องมา
ออกมาแล้วครับ
ตังค์ก็ ขอ
ตะกี้เคาะซะแย่เลยไม่ยอมออก แต่พอใช้ตัวดูดนี่เขาจะไม่ดื้อ
จะได้
<laughs> เขาจะไม่ดื้อนะครับเขาจะออกมาเลย
เยอะแยะเดี๋ยวจะว่า จะหาว่าเกินไปอีก เดี๋ยวจะว่าแหมอาศัยใช้แค่นี้แหละครับจะแบ่งแยกจะเกินไปอ้าวไปนู่นอีก
สเต็ปต่อไปนะครับ ก็คงจะต้องค่อยๆ หาทางแยกแท้งสองตัวนี้ ออกจากกัน ในเคสนี้เครื่องนี้นะครับ จุดนี้เท่านั้นเองนะที่เราจะไปทำ แต่ว่าก็ต้องผ่าเพื่อที่จะยก เสื้อชิ้นนี้แท้งชิ้นนี้ออกไปทำ ถ้าไม่งั้นมันก็คง ไม่หนีจาก 3,000 4,000 ไปได้ เพราะช่างเขาก็ทำแบบเดียวกับเรา ตอนนี้มาดูกันว่า จะติดตรงไหนอีก เริ่มร้าวแล้วครับ เริ่มร้าวแล้ว ร้าวรอยนะครับ ไม่ใช่ร้าวแตก เดี๋ยวเข้าใจผิด
ใครจะไปขีดให้แม่มันเป็นอย่างนั้น
เริ่มจะออกแล้วนะครับ
มันก็ทำใจไม่ได้ เป็นไหนนะ
นี่ครับ ถือว่า หลุดออกมาหมดแล้ว ตอนนี้ที่เหลือคือเราจะซ่อมอะไรแค่นั้นเอง ใช่ไหมฮะ อันนี้ตะเป็ด ลูกปืนชาร์จ ข้อเหวี่ยง ก้านสูบ พวกนี้ไม่เป็นไร นะครับ แต่ที่เป็นไรก็คือตรงนี้ ตรงไหนเอ่ย ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้รั่ว น้ำมันเครื่องรั่ว ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องถอดออกมาแล้วนำไปทำ ทำความสะอาดเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็เอาไปทำ แล้วก็ประกอบเข้ากัน ให้เหมือนเดิมแค่นั้นเอง ทำให้มันติด คำว่าผ่าเครื่องก็คือมาถึงจุดนี้ แต่ที่ช่างเขาได้ ตีราคาที่ สูงเอาไว้นั้น มัน ลักษณะเหมารวมเกี่ยวกับเรื่องในการถอด ล้างแล้วก็มาผ่าแล้วก็ประกอบเข้า แล้วก็ทำให้รถนั้นใช้ได้ อันนี้เป็นราคาเหมารวม เฉพาะผ่าเครื่องเฉยๆก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ เพราะงั้นวันนี้ ลุงผมยาวก็คงจะ จบ ในการที่จะ ผ่าเครื่อง ให้เพื่อนๆได้ดูแต่เพียงแค่นี้ไว้ก่อน นะผิดถูกยังไงท้วงติงกันได้นะครับ เพราะว่า ลุงเองก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่นะ เพียงแต่ขายน็อตเป็นเท่านั้นเอง แต่อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าการที่จะเสียสตางค์น้อยที่สุดนั่นก็คือเราต้องทำเองส่วนหนึ่ง เอาไปจ้างเขาทำส่วนหนึ่ง แค่นี้เองครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ